ขอให้ชีวิตของพี่เล็กพบแต่สิ่งดีๆนำไปในชีวิต
นั่นล่ะครับฝึกไว้วันละนิดนะครับเอี้ยวตัวได้ใช้ได้
โอ้ยขอให้สุขภาพแข็งแรง ขอบคุณมากเลย
เห็นชอบถ่ายรูปก็เลย
เออ
ช้าๆสบายๆเอี้ยวแล้วลูดไม้ไปเลยครับ
ทั้งกระเป๋าเลยเหรอคะ
มันไม่ใช่กระเป๋าที่เนี่ยมันเป็น
เอามา อัลบั้มอย่างเดียว
เออ
เอาจะเอาไปก็เอาไว้เขามาตัด
เอี้ยวแล้วลูดไปด้าน
อ๋
ไอ้
ซ้าย
ขายผ้า
อ
ย้ายมาด้านขวา
ทิ้งเนี่ย กระโปรงใหม่ๆเขา
แล้วมาตรงกลางมีคลึงนิดหน่อยตรงไหล่
ไปหาถุงไม่เจอ
ได้ใส่อัลบั้มพวกเรา
ผมตรงหางเต่านั่นแหละครับ หางเต่านั่นแหละเป็นจุดหกครับ
ไม่รับอาจารย์
ใช่
ปรับมุมยืนช้าๆครับ
ขอบคุณมากพี่เล็กขอบคุณมาก
ผมเตือนผมนะครับ หายใจเข้า
ทำไมถึงไม่มี
คุยคุยกับ
ลึก
เบอร์
คุยกับเกศอีกสอง
ๆหายใจออกยาวๆและเขย่า
เพราะมันถึงตัวเลยสายก็
ตรงนี้นี่ท้องท่าน
อาจจะยังไม่
ตรงนี้หน้าอกตรงนี้สมอง
สมชาย
ท่านก้มแล้วเขย่าด้วยนะครับเอาเลือดเลี้ยงสมอง
ไม่รับ ไม่รับ ไม่รับ
นี่แหละครับโรคคนแก่นะครับ ผมเป็นอยู่นะครับ เลือดไปเลี้ยงสมองไม่พอ เขาเรียกพวกความดันต่ำหน้ามืดได้ ต้องระวัง
ขนาดอาจารย์ออกกำลังกายทุกวันนะเนี่ยเนาะ
ไม่เกี่ยวกับออกกำลังกาย เกี่ยวกับเลือดลมมันเดินไม่สะดวกครับมันมีจุดล็อกเช่นการกิน กินไขมันมากๆนี่มันเข้าไปบางเส้นเลือดครับ
อะไรพี่ไอ้จิบโดนเบรกอะ
เพราะฉะนั้นคนสูงอายุเลิกกินหมูได้ก็กินมันหมูเลิกครับ
อ่ากินมันหมูอำไพบนต้น
มันเอาออกยากครับ
ชอบเหลือเกิน
ออกกำลังนี่เป็นการเอาไขมันออกนะครับ
จะเจอไหม
ไอ้ของนี่อยากจะเข้ากล้องเขา
ลุงเนี่ย
ช้าๆครับ
เห็นไหมเนี่ยสารสุกหลังแล้วเนี่ย
เขาชื่อลุงประสิทธิ์นะ
สารสุกแตะหลังแล้ว
ให้รู้สึกสบาย
มาแล้วลุงประสิทธิ์อ่ะ
แล้วท่านดีดกระดูกหลังท่านขึ้นนะครับ
อาจารย์นะชอบเงยหน้าเนี่ยดูตัวเองใช่เนี่ย
เบียดน้ำหนักให้ลงส้นเท้าไว้นะครับ
ตาไม่ดี
ตามองต้อง
ชอบเงยชอบเงยอย่างเงี้ย
นี่
ตามองต้องอกขายไหล่พึง
ดีๆได้อย่างงี้ เอา
กำลังกายต้องให้มีความสุขและสนุก
ไม่เงยได้ไงแล้วก้มก็เห็นหัวล้านดิ
ทำให้ได้ครับ ทำให้ได้ดีกับโหนบาเดียว
ตาไม่ดี
เนี่ย
นะครับ
โอ้เราไม่มีลูกเลยเรา
สี
เมื่อ
่
น้อยใจ
ก่อนนะก็ไม่ดีอย่างนี้นะ
เราน้อยใจเราไม่มีลูก
ห้า หลังไม่โค้งไม่ค่อมนะครับ
เดี๋ยวนี้เขาดีมากเลยโอ้โหเนี่ย
หก ปล่อยวางแล้วเอากล้ามเนื้อบาง
ทำแอมเวย์เนี่ย
สาวๆหมุนเยอะๆครับ
กางเกงหลุดยางมันยืด
หมุนเป็นบัลเล่เลยครับ
อย่ามาหลุดแถวนี้นะ
อย่ามาเกโรแถวนี้นะ
เอ อ
เอามีเธอ
ไม่เล่นแล้ว
นี่แหละครับ
น้องมานพพี่จะขออนุญาตถ่ายรูปคุณมานพ
สาวๆหมุนเยอะๆ ผมเองนี่กระดูกเสื่อม
พี่จะขออนุญาตถ่ายรูปคุณนะกางเกงหลุดเลย
เนี่ย
ข้อเสื่อมมันไปทิ่มไว้ครับ
ไม่รู้ข้างหลังเห็นเปล่าไม่รู้
ทำให้หมุนได้ไม่เยอะ
อุ้ย ก็ตั้งกล้องเลย
เออปล่อยวาง
ตั้งกล้องหาอาจารย์
เชื่อมโยงแต่ด้านนี้ผมพอทำได้ ด้านนี้ง่ายครับ เพราะด้านนี้ข้อต่อเยอะ
ไอ้ไอ้รัดไอ้รัดไอ้เอวมาด้วยไง มันก็เลยไม่รู้
ด้านเมื่อกี้ยากด้านหมุนหมุนตัวนั่นแหละยาก
อาจารย์คะ
มองปลายไม้
โอ้โหหาย
มองท้องฟ้าสรร
ไม่มีกล่อง
โอ้กระเป๋าพี่สกปรกสกปรกวะเดี๋ยววันนี้ต้องซักหน่อยต้อนรับปีใหม่
สร้าง ฝ่ามือมีสองด้าน ท่านค่อยๆครับแล้วท่านฝึกสมาธิ
รับปีใหม่
ซักพรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้
ซักกระเป๋าต้อนรับปีใหม่
พรุ่งนี้มาอีกวันนึงพรุ่งนี้ซักพรุ่งนี้
ท่านใช้ตัวนี้ครับ
พรุ่งนี้มาอีกวันหนึ่ง
สมาธิรักษาสุขภาพ ฝ่ามือยกให้เท่ากันนึกเอาครับนึกเอา ข้อมือยกสูงเท่ากัน ข้อศอกยกสูงเท่ากันท่านสมาธินึกเอาครับนึกเอานะครับ หัวไหล่ยกขึ้นให้เท่ากัน ซี่โครงยกขึ้นให้เท่ากันทุกซี่ขยายหายใจเข้าลึกๆมันมีมากซี่ สะโพกโค้งให้เท่าๆกัน เฮ้ยผมเด้งกับสะโพกตึ๊ดๆเลยนะครับนั่น ช้าๆครับเข่าให้เท่าๆกัน
โอ้โห
ข้อเท้าเท่าๆกัน
โอ้โหอันก้อยตีอ่ะ
แล้วนวดฝ่าเท้าเสียเลย
อาตี
ดึง
อาตีมาสายอ่ะอาตี
หนึ่ง นั่นแหละครับปล่อยวาง
Happy birthday
แล้วเชื่อมโย ง หายใจเข้าลึกๆ
ก็เดี๋ยวไม่ ไป Happy birthday หน่อย
เก้าสิบองศาครับ เก้าสิบนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ตีไปตรงกันข้ามเอี้ยวตัวหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเอานิ้วมือล็อกปลายไม้หายใจเข้าลึกๆยกปอดขึ้น คนไม่ป่วยไม่มี เป็นเบาหวานจี้ไปที่ตับ ปวดหลังจี้ไปที่ไต เป็นโรคเกี่ยวกับขับถ่ายจี้ไปที่ลำไส้ เป็นโรคหัวใจที่จี้ไปที่หัวใจ แล้วคลายออก สบายสบาย อย่าเพิ่งเอามือออกนะครับให้สบายก่อนนะครับแล้วเอามือออก หายใจเข้าลึกๆช้าๆตรวจสอบสุขภาพท่าน ค่อยๆตรวจสอบสุขภาพท่าน กำมือให้แน่นเวลาหายใจเข้าอัดไว้นั่นนะกำมือให้แน่น เวลาคลายออกท่านปล่อยวาง คลายที่มือด้วย แล้วค่อยๆหามุมยืน หามุมยืนเอาละครับ ท่านรักษาสุขภาพด้วยหยินหยางนะครับ
ให้มันเรียนกันสูงมันไม่เรียน
เออสุภาพสตรีปรับเท้าแล้ว ปรับมุม ท่านต้องปรับมุมครับ
วิ่งกำลังพอดีเลย
เออนั่นแหละครับสุภาพบุรุษ
มันนะไหม
ท่านต้อง มั่นคงนี่สุภาพบุรุษ
สาว ตอนเรียนแล้วก็ได้ทุนนะ
นี่สุภาพบุรุษ
เรียน
เพราะฉะนั้นสุภาพสตรีท่านต้องโน้มนะครับ โน้ม
โอ้อยากไปแย่เดินเข้าเรือนไม่มีคนไป ขับรถ
นี่ครับ หรือไม่นั้นท่านใช้แอโรบิก หายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆ หายใจเข้า หายใจออก สะโพกก่อนครับยกสะโพกก่อน หนึ่งสองสามยกลมหายใจค่อยๆตามไป อย่าหยุดครับ นั่นแหละครับเพราะออกกำลังมันต้องให้ถึงพีคนะครับมันถึงจะดันเอาสิ่งที่ติดอยู่ในร่างกายออกท่านได้ หัวใจเต้นหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับท่านค่อยๆเต้นไปช้าๆ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด สบายสบาย อ่าเวลาท่านติด ท่านงอปลายเท้าเข้ายืด
ไม่มีลูกชายเลยสี่สาว
นั่นล่ะครับ ถ้าวัยรุ่นเวลาท่านเตะท่านเขย่งนะครับ
โอ้ยตอนเด็กๆนั่งมานะอย่างกับตุ๊กตา
นั่นล่ะครับ เหยียดยืดชุบ
โตเรียน
เขย่งก็เหยียดยืดตัวเดียวกัน ข้างๆด้วยครับ
แต่ลูกเขาเองเลี้ยงลูก
เหยียดยืด
ช่วยเหลือตัว
ด้านในด้วยครับ
เทศ
ขับรถไปเรียนหนังสือ
เตะปล่อย ต้องเตะให้ถึงปลายไม้ท่าน นั่นล่ะครับ
เตะถึงใบไม้เลยเหรออาจารย์ โอ้ ถึงอยู่
ต้องเตะให้ถึงปลายไม้นะครับ
อ่ะเราเอาไม้ ไม้
ก็เราจับมันต่ำที่ครับ
ไม่ดูไม่ดูไอ้นั่นไม้หดลงมาที่นั่นไม่ถึงอ่ะ
คูณดาวย่อยืดหนึ่ง
ไม่ดูกายกรรมอ่ะ ฮะดูสิกายกรรมก็ยังทำได้อะเนาะ
ปล่อยวางดึงเช็ด
เออ เราต้องเป็นเปียงยางบ้างละ
แล้วนวดเส้นพลังเส้นพลังมันมีอยู่ด้านหน้ากับด้านหลัง วิธีนวดด้านหลังนวด นั่นแหละครับ ท่านเพียงแต่เอาผ่านก้นท่านได้ใช้ได้ครับ ตัวตรง เออใช้ย่อเข่าให้ไม้ผ่านก้น นั่นแหละครับ ถ้าใครเก่งมาเอาถึงมันลงถึงข้างล่างนะครับ
แล้วป้าไปไหนอะ
ผมเอาเพียง
ไปเข้าธรรมะอีกแล้ว
คนแก่เอาเพียงผ่านก้นพอครับ
ฮะลุงไปเดิน
วันนี้พรุ่งนี้
ขอนั่งส้วมได้พอครับ
ไปเดินเหรอ
<laughs>
ไปแจก บ้านให้คนจน
หายใจเข้าลึกๆอันนี้เส้นด้านหน้าขยง
โอ้ เอออย่างเงี้ยน่าไปด้วยนะเนี่ย
เขย่า
ถ้าไปกับกระทรวงอะไรนะพัฒนา
หนึ่ง สอง
ป้าเนี่ยโอ้โหทำบุญ
สาม
ทำบุญแบบถึงคนอ่ะ
สี่
ใครได้ตอนนี้นะ เป็นของขวัญปีใหม่ด้วย
ห้า
อาจารย์มาเดินด้วยกันเลย
หก
อะไรนะ
เพราะฉะนั้น หนุ่มสาวฝึกตัวเมื่อกี้ไว้
แล้วจะไปอยู่ทำไมนักหนา
ผ่อนคลาย แล้วท่านจะรู้
พี่ไผ่
เวลาเช็คว่าไอ้คนนั้นมันยังมีพลังอยู่หรือเปล่า
ยังอยู่เลยนักหนา
ให้มันทำอย่างเมื่อกี้แหละครับขยงเขย่ามันขยงไม่ได้
ใจ จะอยู่อะไรนัก
ถึงวัยรุ่นก็เฮง ก็ไม่ไม่มีกำลังแล้วครับ
ไม่อยู่บ้านไปอยู่ที่ไผ่
นะไม่มีความหมายแล้วครับมันขยงไม่ได้ครับ
กล้วยก็สวยเนาะพี่
หายใจเข้าลึกๆอัดไว้คลายเครียดเสียนะครับ
ฮะ
หนึ่ง
เออ
ทำเป็นเซตหกครั้ง สองคลายเครียดนะครับคนนอนไม่หลับใช้ตัวนี้นะครับ สาม เพื่อสุขภาพท่าน ท่านฝึกพวกนี้ไว้ครับ จะทำให้สุขภาพท่านดีตลอด
ชอบมากอ่ะ กล้วยก็มีแป้งอ่ะพี่ กล้วยก็มี
ไตและเลือดเลี้ยงสมองท่านทำท่านี้นะครับ
กล้วยก็มีแป้งมีน้ำตาล
เออท่านี้บังคับไอ้จิ๋มไว้ด้วย ตรงกระสอกระสอที่ผมให้นะครับ
เอาละบังคับเลยเหรอ หลายครั้ง
นี่ครับแต่นั่นนั่งเก้าอี้แต่นี้เรายืนทำเอาเลือดเลี้ยงสมองด้วยครับแก้อัลไซเมอร์ หรือพาร์กินสัน คนที่เป็นพาร์กินสันอัลไซเมอร์ใช้ตัวนี้ครับ ปวดหลังครับ ไต เวลาปวดหลังเวลาท่านจะแก้ท่านขมิบก้นทำให้ก้นยิ้มครับทำให้ก้นยิ้มนี่
ลูกมา ลูกมาไหม เออลูกไปทันตแพทย์น่ะ
อย่าลืมทำให้ก้นยิ้มนะครับ
ดูฟันเลยที่ไหน
ทำให้ก้นยิ้ม
ฟันมันโยก
ดูแล้ว
ฟันคุด
ใครทำก้นยิ้มไม่ได้
ทำให้
เหรอ
ท่าน
เลยเจ็บ
ไม่มีแรงแล้วครับ
อ๋อเลยเจ็บ
อ้าวฝึกท่ามาตรฐาน
ใครรู้ แหมใคร
ท้อง
ใครจ้องดูไว้แหละ
ไม่ไหว ปีนี้
คว่ำมือหงายมือ
สุขภาพแย่
มานะพรุ่งนี้อาลี
ก็คงจะแย่เนี่ย
ก็ไม่แย่สองสามวัน
ท้องพองท้องแฟบ
ก็คงแย่สองสามวัน
ไม่ไม่ไม่อาทิตย์ เกือบเดือนน่ะ
เอามาที่อกดู
เกี่ยว
ไปหาหมอ
บ้าง
เกี่ยวกับฟันอย่างเดียวกับขากับขาด้วยเหรอ
เหมือนเดิม
กับขานี่ลูกว่าไง
ช้าๆอย่าให้มันติดกันนะครับมือท่านนั่น
ไม่พาไปหาหมอ ตั้งแต่วัน
ใกล้ๆกันครับอ่
ลอยกระทง
แล้วหมอเขาว่าไง
า เพราะมันจะมี
หมอก็ให้ยามาทีแรกก็ให้ยามากินทีหลัง
ยืดอกขยายทรวง
ใช่
ให้ ถ้าไม่หายภายนี้ให้ไปเอ็ก
และอย่าลืมสมองท่านด้วย
อ่าอินทรี
ซเรย์
เพราะว่ามันเป็นคลื่นแม่เหล็กอยู่นะครับมันเป็นคลื่นนะ
ทะยานฟ้า
จะไปหาหมอ
ครับตัวท่าน
หมอ
เกษม
เองเป็นแม่เหล็กเลย
อาทิตย์
ต้องกำหนดลมหายใจ
ครับ
ที่เป็นอาจารย์สอน
ด้วย ขึ้นหายใจเข้า มีลมปราณ
เป็นคนเหมือนกันแต่มีพลังภายในไม่เหมือนกัน
ลุงไปหาหมอเกษมเนี่ยราคาถูกแล้วก็ดีดี
พลังภายในเท่ากันแต่ไม่เหมือน
สู้หมอนี่ไม่ได้
เหมือนเหล็กละครับมันก็เหล็กละครับแต่อีอันที่เป็นแม่เหล็ก
หมอเกษมหมอก็ดุนะ
ท่านจะไม่รู้มัน
หมออาทิตย์เนี่ยมันสอนหนังสือ
ตัวที่เป็นแม่เหล็กนั่นท่านดึงได้ครับ
เป็นอาจารย์เกียรตินิยมจุฬา
ดึงได้ครับดึงจากข้างนอกเข้ามาได้
แล้วเขาสันนิษฐานว่าลุงเป็นอะไร
มีแรงดึงดูดครับ
ลมปราณสร้างกาย
ทีแรกเขาก็ให้กินยาทีหลังก็ฉีดถ้าไม่หาย
อ้าวลองดูสิครับ
แล้วมันก็ดีขึ้นมา
ท่านฝึกพลังตัวนี้ไว้นะครับ
ถ้าไม่หายก็
พลังตัวนี้มีอานุภาพสูงมากนะครับ
ไปเอ็กซเรย์
นอกจากรักษาตัวท่านเองแล้ว
มันตึงๆ ยังไงก็ไม่รู้
ยังดึงพลังมาเพิ่มเหมือนกินยา
ไปเอ็กซเรย์ แล้วเขาจะดูให้
มันบวมไหม
ไอเก็บสี่ท่าเนี่ยอาจารย์
มันไม่บวม
ถ้าท่านต้องการพลังจากดวงอาทิตย์จากแรงดึงดูดของ
เกาก็ไม่ได้นะอย่างเงี้ยเนาะ
ไม่ไม่
โลกใช้ตัวนี้
เกาก็คงคงจะไม่ใช่เพราะว่ามันคงจะเป็นเกี่ยวกันกับ
ถ้าหากว่าจากทิศ
อักเสบ
ถิ่นกำเนิดของท่านใช้ตัวนี้
อักเสบแล้วมัน
เพราะเราไม่รู้ว่าท่านมาจากไหน
เดินไม่ได้ มันคล้ายๆกับมัน
หงุดหงิดนะใครไม่เป็นไม่รู้
ท่านต้องหมุนไปทางทิศ
หงุดหงิดใช่ไหม
รอบๆท่านเดี๋ยวท่านค้นพบตัวท่านเอง
ไปนั่งเล่นไพ่ก็ มันปวดขึ้นมา ขนาดชอบๆนะนั่งเล่นไพ่ยังปวดเลย
พลังทุกชนิดมันผ่านมาแล้วผ่านไปคนไม่ตายไม่มี
อ่ะเอาไงวะเจ็ดสิบเจ็ดจะเข้าเจ็ดสิบแปดแล้ว
ดึงแล้วอัดไว้
แล้วก็ยังไม่ได้เอ็กซเรย์
คลายออก
ก็คง
มองผ่านไหล่นิดๆมองผ่านไหล่นี่จุดห้านะครับเออขยับคอท่านนั่นจุดห้า
ถ้ามันไม่หายจริงๆก็ต้องไปเอ็กซเรย์ แต่ทีนี้มันค่อยชั่วขึ้นเลย
อ่าจุดห้าคือไทรอยด์หรือ immune system นั่นเอง
แต่ก่อนมันเดินได้รอบเลยจะเดินกี่รอบกี่รอบได้ไม่มีปัญหาเดี๋ยวนี้เดินไม่ได้
เวลาดึงพลังนี่ใช้จุดหกดึงเข้าจุดเจ็ดครับดึง หนึ่งกลางฝ่ามือท่านนั่นแหละ สองกลางฝ่าเท้าท่าน
ถ้าฟันไม่ค่อยจะอะไร
นะ
มันมันเสื่อมสภาพ
สาม สี
อ้าวมันก็เจ็ดสิบแปดแล้วมันก็
่
ทด
ห้า
มันก็มันก็หลุดมันก็ธรรมดา
เพราะ ท่านมีคลื่นอยู่ในตัวอันมหาศาล
มีของเรายังดีนะยังเหลืออยู่เยอะนะไม่ไม่
ท่านส่งไปได้ครับส่งไปไหนก็ได้อวยพรปีใหม่ใครก็ได้
เจ็ดสิบแปดเนี่ยบางคนเจ็ดสิบแปดเนี่ยหมดปากเลย
นี่ถึงจะเป็นการอวยพรที่ถูกต้อง ถ้าหากว่าท่านเองประสงค์จะละอวยพรให้กับตัวเองท่านมันฝึกโยคะครับ นี่โยคะนะครับ
โอ้ย
โซนของโยคะตัวนี้เรียกว่าปรายมะ ใครฝึกโยคะฝึกให้ถึงปรายมะ หายใจเข้า อัดไว้ หายใจออก
แต่ก่อนยังชอบรำตะบองในวัด
หรือเรียกว่าอานาปานสตินั่นเอง
เดี๋ยวนี้
นี่รักษาสุขภาพท่านได้
ไม่เลย
รู้เลยว่าคนเราเนี่ยเวลาป่วยอ่ะไม่อยาก
มีสิบสองรอบลมหายใจทบทวนดู
มันใจไม่เอากระดูก
อืม
หรือสิบสองเข็มนาฬิกาชีวิตท่านนั่นเอง
แล้วใครไม่เป็นก็ไม่รู้
Biological Clock ตรวจสอบดู เออตรวจสอบดู
ใจว่าจะไปเที่ยวหมดโอกาสถ้าเป็นแบบนี้ไปเที่ยวไม่ได้
สิบสองรอบลมหายใจท่าน
ไปเที่ยวไหนนะ มุกดาหาร
นะ
ไปเที่ยวไหนนะ
ถ้าว่าจะไปเที่ยวเมืองลาวอีกจะไปไม่ได้เลย
อ๋ อ ถ้ามันมีเกี่ยวกับขาเนี่ยมันก็ลำบากนะ
อันนี้เผยแพร่นะครับโดยธนาคารกสิกรไทย ท่าไหว้ สุริยะครับ มีสิบสองท่า นั่นไปฝึกเองที่บ้าน เอามาฝึกกลางแจ้งนะครับ ส่งคลื่นไป สัพเพสัตตาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตนังปริโภ
กระเป๋ามอมแมมมาก
อ้าว
ถ้าเดินมากๆมันจะชามันจะ
สบายสบายนะครับ
เนาะ
อ่าอันนี้เอกสารอันนี้เอามา
มันไปทับเส้นเลยเปล่า
อ้าว ศึกษาไว้
ไม่
ไม่เสียหาย
ถ้าทับเส้นไม่
และอย่าลืมฝึกนะ
อย่างขนาดนี้หรอกต้องเดินไม่ได้
เดี๋ยวจะว่าเราไม่
แล้วลูก
อย่าลืมนะฮะก่อนมาต้องฝึก
ลุงสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นอะไร
ที่ให้
อ้าวก็เป็นทันตแพทย์ก็
ฝึกตัวนี้ให้ได้
อ้าวบางที
แล้วเราจะเช็ค
เวลาเขาเรียน
ไม่ได้ถาม
ตัวเองได้เลยว่า เฮ้ยกู
ไม่
เขา
ป่วยตรง
ได้ถาม
เรียนปีแรกๆสองสามปีแรกเขาก็เรียนทั่วไปไม่ใช่เหรอ
นี้ อ้าวอย่างนี้มันมันดึงไม่ได้นะครับ
แฟนหนักเล่นไปเล่นมา ชาที่ไหล่
ก็
ชาที่ไหน
นั่นแหละมันไปจะทั่วตัวแหละ
ยะ
อย่าลืมนะไอ้หนูไอ้หนูเปิดครั้งแรกเพื่อนต้องเปิดอกก่อนหายใจเข้าอัดไว้ดึงหายใจออกศอกตรง อัดไว้ดึงศอกตรง
อาจารย์พรุ่งนี้
ที่ให้ไปเอกสารที่ให้ไปนั่นแหละครบจุดมันพอดี
ซักกระเป๋าหนูก็จะซักกระเป๋า
นี่แล้วเป็นรูปนี้
โอ้โห ดูไม่จืดเลยเนี่ย
นี่คือเปิดอก
นี่เป็นเหล็กเหรอ
แล้วมาเปิดคอ
โอ้ยไม่หนักนะอาจารย์
แล้วมาเปิดลูกตา
โอ้โห
แล้วเปิดท้อง
โอ้มันต้องใช้แรงเยอะเลยนะ
แล้วเปิดที่อวัยวะ
เนี่ยมอมยิ่งกว่าของพี่
แล้วท่านจะรู้ว่าท่านป่วย
แล้วพี่ก็มอม
แล้วรักษาตรงนั้น
ไม่ได้ซักมันแล้วว่าจะเย็บให้
ต้องไปแช่ไฮเตอร์
มันทำไม่ได้มันเจ็บครับ
อ๋อใช่
ขาดเดี๋ยว
จ้ะ
ตอนนี้ระบมท้องไปหมดเลย
เย็บใหม่
อ่าถ้าถ้า
ไปตลาดพี่นี้
ถ้าถ้าระบบท้องไม่เป็นไร
ไปเที่ยวตลาดไหม
หายใจเข้า หายใจออก
เที่ยวตลาด
อะ
เที่ยวตลาด
ท้องพองท้องแฟบครับท้องพองท้องแฟบครับ
มีกับข้าวมีแล้วอ่ะมีหมูจะไปผัดกะเพราหมูไข่ดาวพอแล้ววันเนี้ย
ฝึกเล่นๆครับแต่ท่านต้องเขย่าไปด้วยครับใช่ เยี่ยวครับหายใจเข้าตรงนะครับหายใจออกครับ
เดี๋ยว ปลาที่เลยโลก็ไข่เค็มลูกนึงก็อยากกินได้
อ่ามันตึงหมดแล้วครับ อ่านั่นแหละมันตึงหมดแล้วเดี๋ยวมันดีเอง
มันหย่อนอยู่ที่เดียวเนี่ย